สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้เรายังอยู่กันในไร่ Win & Sons Smart Farm นะครับ ซึ่ง ผ่านมา เป็นระยะเวลาอาทิตย์นะครับ1อาทิตย์แล้วหลังจากที่เราได้ทำการ ปลูกนะครับ ปลูกทุเรียนนะครับ ปลูกเสร็จไปเมื่อวันที่ 15 นะครับ ก็ ผ่านมาก็อาทิตย์กว่าๆวันนี้ก็เลย พาเพื่อนๆมาดูว่าพัฒนาการของ ต้นทุเรียนหลังจากที่เราปลูกไปแล้วเนี่ยนะครับอาทิตย์กว่าๆเนี่ย มีพัฒนาการอย่างไรบ้าง และก็เราได้ เริ่มกระบวนการดูแลรักษาอย่างไรบ้างนะครับ เบื้องต้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูว่า ตอนนี้ ต้นทุเรียนก็ตัว นะครับยอดนะครับยอด แตกยอดใหม่ออกมาแล้วนะครับ แตกยอดใหม่ออกมาแล้ว แสดงว่า รากนะครับ ระบบรากเริ่มทำงาน ไม่ว่าจะเป็นนะครับ รากฝอยนะครับ หรือว่ารากตีนตะขาบที่อยู่ กินบริเวณหน้าดินนะครับ อันนี้ <coughs> เราได้ทำการปลูกแล้วก็ยกตัวความสูงของตัว ถุงขึ้นมานะครับ เพื่อให้มีความลาดเอียงนะครับ ให้น้ำไม่ขัง บริเวณใต้โคน เพราะว่าถ้าเกิดน้ำท่วมขังตรงใต้โคนเนี่ย จะทำให้เกิดภาวะความเสี่ยงเกี่ยวกับรากได้นะครับ รากเน่าได้ ทีนี้พอรากทำงานปุ๊บเนี่ย สังเกตดูว่า เริ่มแตกยอดนะครับ แตกยอดออกมานะครับ อันนี้อาทิตย์กว่าๆนะครับ แล้วก็ระบบรากและรากฝอยหรือรากตีนตะขาบที่มีหน้าที่ในการ หาอาหารนะครับ ในการหาสารอาหารนะครับ ได้ธาตุอาหารต่างๆในดินเนี่ย ก็จะเป็นหน้าที่ของรากฝอยหรือว่ารากตีนตะขาบ ส่วนรากหยั่งลึกนะครับ รากหยั่งลึกก็มีหน้าที่ พยุงลำต้นสร้างความแข็งแรงให้ลำต้นก็พยายาม แทงลง นะครับ แทงลงใต้ดิน แต่ว่าถ้าเกิดน้ำ ปริมาณน้ำที่อยู่ใต้ดินเนี่ย ปริมาณน้ำเยอะเนี่ย แสดงว่า รากมันจะไม่ทำงาน เพราะว่า สาเหตุที่เราต้องปลูกให้ ลำต้นเนี่ยหรือว่าบริเวณตีนโคนเนี่ยมีค่าความลาดเอียง เพราะว่าป้องกัน ไม่ให้น้ำมันท่วมขังนะครับ อันนี้ผมทำการแก้ใหม่หมดนะครับ เพราะว่า พอเราปลูกตอนแรกปลูกเสมอดินแล้วพอฝนตกหนัก ก็เลย เจอปัญหาว่าน้ำโอกาสน้ำที่มันจะท่วมขังได้ แล้วก็หลังจากที่พอยอดมันแตกแล้วเนี่ย เราก็จะใส่ตัว ปุ๋ยหมักชีวภาพตัวนี้นะครับ ปุ๋ยหมักชีวภาพเพื่อบำรุงรากนะครับบำรุงราก นะครับ ตัวนี้ใช้เป็นตัวฮิวมิกนะครับฮิวมิก นะครับฮิวมิก เพื่อนๆดูว่า แตกใบใหม่แล้วนะครับแตกยอดใหม่แม่นี่ใบใหม่เห็นไหมครับ ตัวนี้ซึ่งเมื่อเช้าผมได้เอา ตัว ยาฉีดกันแมลงนะครับเพราะว่า แมลงกัดใบ อย่างเงี้ยที่เพื่อนๆเห็นเป็น ใบทะลุลักษณะใบทะลุยังมีแมลงนะครับพวก แมลงพลัดอะไรพวกนั้นนะครับ แล้วก็ใส่ ตัวสาร นะครับฮอร์โมนเร่ง ช่วย ในการบำรุงยอดด้วยนะครับ แล้วก็แต่ที่สำคัญคือแมลง ที่สำคัญคือแมลงนะครับเนี่ยแมลง กัดนะครับแมลงเริ่มมาแล้ว ดังนั้นเราก็ต้องฉีดกันแมลงไว้นะครับ ส่วนตัวฮิวมิกเนี่ยตัวปุ๋ยหมักชีวภาพเนี่ย เพื่อบำรุงรากเนี่ย ลักษณะการให้ปุ๋ยนะครับ ให้ปุ๋ยหมักเราก็จะพยายาม โรยปุ๋ยบริเวณโดยรอบนะครับระหว่าง รอยต่อของรากนะครับรากตรงนี้ไม่ให้ ใกล้ ลำต้นนะครับ ห่างออกมาจากขอบดินเนี่ยดินในถุงเนี่ย ก็ประมาณสักนิ้วหนึ่งนะครับนิ้วหนึ่ง โรยโดยรอบใช้ไม่เยอะนะครับ ซึ่งตัวปุ๋ยฮิวมิกเนี่ย25 กิโลมันสามารถใช้ได้เพียงพอเลยกับจำนวนพื้นที่ พืชสวนเรา 3-4 ไร่เนี่ยนะครับ อันนี้พอดีเป๊ะเลย25 กิโลวันนั้นซื้อมานะครับ แล้วก็ พอฝนตกหนักเนี่ย ความชื้นหรือว่าปริมาณน้ำที่อยู่ในดินเนี่ยมันจะมาก ดังนั้นฟางตรงนี้เราก็เอาออกก่อนแต่พอแดดมาปุ๊บเนี่ย เราก็จะ เอาฟางมา กลบอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ ตอนนี้ลูกน้องกำลังไล่มัดยอดทีนี้ยอดที่ว่ามันเป็นแบบนี้เราต้องมัดติดกับลำไม้ไผ่นะครับอันนี้กำลังแต่งอยู่แล้วก็ตรงโคนเนี่ย เราก็มัดให้ดีนะ